โอ้ย นอนบ่หลับวะ ก้อย ก้อยเอ้ย
อีหยัง
มานี่จะเข้านะ
เจ้าเอิ้นค่อยมาเฮ็ดหยัง
ข่อยว่าสินอนเว้นเลยข่อยนอนบ่หลับกล่อมข่อยจักบาทได้เนี่ย
โอ้ยเป็นบ้าเนาะเมียบ่กล่อมก็นอนบ่หลับ
บ่หลับดอกเดี๋ยวเจ้ากล่อมข่อยจะเข้านะ
เอ
ข่อยนอนบ่หลับ
อมา
เอ้า จัดมา
นอนซะพัว เมียจ้าค่อยสิกล่อม
บ่เอาจังหวะนี้เอาปกติเอาปกติแหมอันนี้มันบ่ปกติอ่ะ
ปกติบ่
เออเอาปกติเลยเอาแบบปกตินั่นข่อยสิได้นอนหลับดีๆนะ
เอาซะนะ
เอาแบบปกตินะ
มาซะนะ บักพี่บักผากบักหาแดกดักมือบ่เฮ็ดหยังมีแต่กินกับนอน บักบ่ฮู้จักความปานเด็กน้อย ถ้วยก็บ่ล้างผ้าก็บ่ซักมือเปหน้าเปหลังเปซ้ายเปขวากลับบ้าน มักหูขี้มักหวีไพ่เกินหาเงินมาไปกินแต่บักสิบเบิด มีพวกนึงว่าสิมีสุขมีแต่ทุกข์บักคาราบาว หลับหรือว่าบ้านเนี่ย สิไปตายทางไหนก็ไป สนิทแล้วว่าบ้านเนี่ยแต่ละมือแต่ละเวนน่ะประสาทค่อยสิแดก